ดีไหมครับพี่น้องครับ
เรื่อยๆนะครับมันไม่อยู่ที่เดิม
ตอนนี้ช่วงหน้าที่ระทึกครับมาใกล้สิฮอดแล้ว
เราไม่ต้องไปใกล้ ขนาดผมผู้บรรยายประมาณ 20 ปีแล้วผมไม่เคยลุกออกจากที่
จุดบั้งไฟตะไล10 ล้านครับหลังจากทีมผู้ว่า ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นไปตรวจความเรียบร้อย
ย่านบั้งไฟ
แล้วก็มีการสู่ขนบั้งไฟไปเรียบร้อยครับ
อาตรงเขียวขึ้นแล้ว
หน้าที่บั้งไฟ10ล้านขึ้นพี่น้อง
แม่ผู้ว่าก็สิจุด
บั้งไฟ10ล้านครับ เบิ่งคนพี่น้องครับป๊าด
จุดแดนเซอร์ครับแดนเซอร์
สุดยอดแห้งครับ
ผู้ว่าที่หล่อที่สุดของ
เอาต่างคนต่างจับ
ประเทศไทยเขาบอกว่างั้นนะครับเกือบเข้า
สายตาโอ้ตื่นหมด จับจ้องไปทางบั้งไฟตะไล10ล้านครับให้สัญญาณเรียบร้อย
ไลเริ่มแล้วครับ
พร้อมที่จะขึ้นพร้อมที่สิจวดแล้วพี่น้อง เอา นับถอยหลังแล้วครับวันนี้
ครับก็สังเกตดูแล้ว ท่านผู้ชมก็ให้ความร่วมมือดีนะครับไม่มีใครล้ำเข้าไปในลานจุด แต่ให้ท่านอยู่ในเขตที่ปลอดภัยก็แล้วกัน
กำลัง
ฟ้าจุดเด้อฝนมาเลยเด้อ
เป็นคมแล้วครับเอายกไฟแล้วครับ สู้ไฟขึ้นแล้ว
หลังจากจุดบ้างนี้แล้วนะครับ
จุดพร้อมกันครับ จุดแล้วแล่นพี่น้องมานะ
ประกาศไปยังพี่น้องท่านไม่ต้องกลับนะครับ ตอนเย็นเรามีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จวดแล้ว จุดแล้วครับพี่น้องจุดแล้วจุดแล้วครับ
จุดแล้วครับท่าน สำหรับการจุดบั้งไฟตะไล
หมุนหมุนเราแล่น
10 ล้านเราอนุญาตให้หมุน วงบั้งไฟได้
หมุนครับหมุนเราคนสุดท้ายคือไผ
หมุนแล้ว
เอา ใส่โยห้องครับนี่คือ
เห็นสมควรก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ
ต้องสร้างเท่านั้นนี่ครับพื้นย่าให้เขาใกล้ครับเพิ่นกันออกแล้ว
หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว
จวดแล้วพี่น้องเอาขึ้นสูงสูง
เข้าแล
ขึ้นงามงาม
้ว โอ้โห
พี่น้องครับ
ควันขโมงโฉงเฉง
จวดครับพี่น้อง
ล่มจากการไม่
เอา
สุดยอดแล้วนะครับ10 ล้านขอเสียงปรบมือให้กับศิษย์ช่างแดงบั้งไฟตะไล10
โอ้เสียศูนย์แล้วพี่น้อง
ล้านประจำปี 2568 มาดูว่าร่มจะกลางสมบูรณ์ไหม
โอ้เสียงดัง โอ้ขึ้นสูงครับ โอ้ไม่ด้ามเออ
สุดยอดสมกับการรอคอย
โอ้
สำหรับบั้งไฟ10 ล้าน
ไม่ได้อารมณ์พี่น้อง
ประจำปี 2568 ปีนี้นะครับ
อารมณ์พ่อกลางพี่น้อง ลมบ่กลางพี่น้อง
ลมกลางไหม
ไม่กลางครับลงไม่กลางลงเลย
ลมหลุดนะครับลงอย่างรวดเร็ว
ลงจุดเก่าเลยมาครับพี่น้อง ลงหม่องเก่าเลยครับ
แต่ก็ปลอดภัย
แม้สิลงถือฐานหม่องเก่าครับลมบ่กลางเลย
ขึ้นอย่างสวยงาม
แต่ว่าหางไอ้ไม้เศษที่มันลงทางนี้เนี่ยเป็นไดบ่เนี่ยครับ ทางนี้
แต่ขึ้นอย่างสวยงาม
สุดยอดเนี่ย อันตราย
ไม่เป็นไรนะครับปีหน้าเอาใหม่
เราก็ต้องพัฒนาต่อไป
ปีหน้าเอาใหม่นะครับเราจะพยายามทำร่ม
นั่นผ่าลงมาเรียบร้อยครับลมบ่กลางครับ
ให้มันสมบูรณ์กว่านี้
ปีหน้าทำใหญ่กว่าเดิม
บั้งไฟขึ้นดีพอครับแต่ว่าลมบ่กลาง
งบประมาณอย่างน้อยก็3 ล้าน
โอ้ยถือคนบ่เนาะทางฟังทางนี้ครับว่าเศษมันตกลงมาซื่อนี่คน มันมีผู้แนมเห็นอยู่หรือบ้างครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกลับนะครับเราเหลือบั้งไฟแสน อีกประมาณ20บั้งนะครับอย่าเพิ่งกลับ
คนพี่น้องหลังจากบั้งไฟ10 ล้านขึ้นแล้วครับ
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนตอนเย็นก็เจอกันที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
รถย้อนยัง
ลำดับต่อไปเข้าเลยนะครับ เขี่ยยาดอกไม้ป่า
โอ้ยหลบท่านบ่เนาะบ่องหางลงนี่เนาะ
ตามด้วยซุ้มกิ่งทองนะครับ
ลงมองคนหลายสำนี้แต่ข้าเจ้าเหลียวเห็นบ่ผู้ขาเหลียวเห็นอยู่นี่ครับแต่ว่า ผู้เพิ่นแนมทางนี้เพิ่นเห็นบ่ผู้ครับ
นี่แหละครับ
มันเป็นเศษของบั้งไฟ
ของใหญ่ ทำยาก
ตะไลแหละครับ
ครับทำยาก
ตกลงซื้อนี่พอดี
เรายังหาจุดสมบูรณ์
แต่ข้าเจ้าเห็นบ่ครับ
มันยังไม่ได้ ทำขึ้น
ทุกคนปลอดภัยเจ้าหน้าที่ว่าข้าเจ้าปลอดภัยอยู่ครับ
ร่มไม่สมบูรณ์ มันก็ยังต้องมีข้อแก้ไขไปเรื่อยๆ
ขอให้ปลอดภัยครับขอให้ปลอดภัย โอ้สุดยอดครับพี่น้องโอ้ยคน มาถามเบิ่งพระเอกของงานครับ เรียบร้อยคน มันมีถือคนบ่ล่ะครับขึ้นลงอันตรายแห้งแต่
นะครับบั้งไฟเยอะ
กาบมันเหรอ เพราะก็มันก็ต้องแนมตลอดนี่เนาะมันจ้องตลอดนี่ว่ามันตกมาซื้อนี่มันหลบมาทันเลย
เมธาพงศ์ขุนศรีค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุชินารายณ์ค่ะและตอนนี้ท่านก็อยู่
กาบ เป็นกาบขอ งบั้งไฟ 10 ล้านครับมันตกลงซื้อนี่ครับผู้ขาก็แนมเห็นอยู่ว่าหั่น
ค่ะขอบพระคุณท่าน
เพิ่นว่าบ่มีหยังว่าซั่นว่าปลอดภัยอยู่ว่าซั่น
อำนวยความสะดวกการจราจรและก็ดูแลความปลอดภัยในงานประเพณีบั้งไฟตะไลล้านประจำปี 2568 ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ปลอดภัยก็ดีแล้วพี่น้อง คันตกถึกนี่โอ้มันบ่แม่นน้อยๆครับ มันอันใหญ่เอา ล่มจังไหนมันล่ม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
พุ่นน่ะหัวสักลงมาแต่พุ่นน่ะว่าหั่น
น้องคอปเตอร์บ้านกลางนะคะมาหาแม่หวานนะคะอยู่ที่ตู้ลำโพงข้างกองอำนวยการค่ะ
เอาได้สิขึ้นได้บาดนี้เอาพี่น้อง
น้องคอปเตอร์มาจากบ้านกลางนะคะมาหาแม่หวานด่วนนะคะอยู่ที่ตู้ลำโพงข้างกองอำนวยการค่ะ ประชาสัมพันธ์ค่ะ กระเป๋าตังหายนะคะ เป็นกระเป๋าตังสีแดง
บั้งไฟยังเหลืออีกประมาณ20 บั้งพอดีพี่น้องบั้งไฟแสน
ลืมไว้ รถมอเตอร์ไซค์นะคะลืมไว้ที่ตะกร้ามอเตอร์ไซค์
บั้งไฟตะไลแสนยังเหลือหลายอยู่ครับ
รถเบนซ์สีขาว
แต่ว่า 10 ล้าน
จอดตรงข้างที่สวยงามตรงกล้องเมื่อคืน
ไฮไลท์ของงานพระเอกของงานจบไปแล้วครับ
มีคนหยิบไปนะคะ ท่านใดหยิบไปเอามาคืนด้วยนะคะ ต้องการเอกสารสำคัญค่ะที่อยู่ในกระเป๋านะคะ
โอ้ยคนหลายครับพี่น้อง
ท่านใดหยิบไปนะคะ ลืมไว้ที่ตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ กระเป๋าตังค์สีแดงขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว บรรยากาศคนซ้ำมา
วันนี้นะคะนักท่องเที่ยวมาร่วม
เบิ่งหมอลำดีพุ่นล่ะพี่น้องคนหลายหลาย
ชมงานบุญบั้งไฟนะคะ ที่กุดว่าของเราก็ขอให้ท่านนะคะ ที่ตอนนี้กำลังทยอยออกไปแล้วหลังจากดู
ของเขาเจ้าเล่นขี้ตมครับนี่
บั้งไฟไฮไลท์นะคะ10 ล้านไปแล้วก็ ถ้าออกไปพร้อมๆกันรถจะติดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ทยอยกันออกไปนะคะบั้งไฟของเรายังเหลือเยอะอยู่นะคะ วันนี้จุดกันไปจนถึง 18 นาฬิกานะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะ
บั้งไฟจุดฮอด6 โมงแลงพี่น้อง
ทั้งบ้านใกล้เรือนเคียง แล้วก็ในต่างจังหวัดในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมทุกๆปีนะคะ
พี่น้อง หลังจากบั้งไฟตะไล10ล้านขึ้นเรียบร้อยเบิ่งพี่น้องทยอยกลับเพิ่น
ปีหน้าฟ้าใหม่ท่านก็เชิญมาชมการจุดบั้งไฟอีกทุกๆปีเลยนะคะ
มาเบิ่งของไงครับ
ปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ตามที่ท่านผู้ว่าท่านสรันนะคะ ได้นำเรียนไปแล้วว่าจะจัดสรรงบประมาณมาให้เพื่อให้การจัดงานบุญบั้งไฟของเรายิ่งใหญ่นะคะ ในปีหน้าอีกนะคะ ปีหน้าก็เรียนเชิญนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ท่านเฉลิมขวัญเหล่าตระกูลที่จัดสรรงบประมาณมาให้ ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
สุดยอดแฮงพี่น้อง
ที่ได้จัดสรรงบประมาณมาให้ และก็เจ้าของพื้นที่เองก็คือเทศบาลตำบลกุดว่านะคะ ซึ่งได้การจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการโครงการนี้โดย
พี่น้อง ถ้าแตกอื้อออก
ขณะนี้ก็คือท่านปลัดวัชระภูลยบุตรนะคะปฏิบัติหน้าที่
บั้งไฟก็เหลือหลายอยู่ครับเหลือเพิ่นว่าจุดฮอด 6โมงแลงครับ นี่ขบวนนี้กำลังแบกไปครับบั้งไฟ
นายกเทศมนตรีตำบลกุดว่านะคะพร้อมทั้ง ท่านกำนันบัญญัติวัฒนาผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะแล้วก็พี่น้องชาวกุดว่าได้จัดงานประเพณีครั้งนี้ขึ้นนะคะค่ายบั้งไฟต่างๆนะคะ
นี่ครับบั้งไฟแสนครับ โอ้ เดี๋ยวมันหลบมาท่าน เอาอันอยู่ทางหลังคือว่าดีแต่ทางหลัง เอาไป โอ้
ตามด้วยซุ้มกิ่ง
นี่กำลังมาอีกครับ หลบหลีกบั้งไฟพะเนี่ยเด้อหัว
ลูกเขย
กำลังลังมาอีกครับ ไฟเสียน
หลานดงภูน้อยนะครับ เตรียมมาเลยนะครับ
บรรยากาศ อลังการ งานจัดใหญ่ งานระดับประเทศครับ
ไม่เป็นไรอุบัติเหตุ ทยอยเข้าเรื่อยๆนะครับ
พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีบ๊ายบายปุ้นๆ